การเจริญสติการทำความรู้สึกตัวมันทำได้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็โดยการปฏิบัติตามรูปแบบการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนี่พุทธเจ้าก็ตัดเอาไว้นะด้วยต้องความรู้สึกตัวเวลา เดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังมองไปข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวากู้เหยียดอวัยวะไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขาเวลาครองจีวรสภาบาทผ้าสังกะนะหรือถ้าเป็นคาราวะาก็แต่งเนื้อแต่งตัวใส่เสื้อใส่กางเกงนุ่งผ้าถุง ทำความสึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้มแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะก็ก็ควรทำความสึกตัวไปด้วยลวมทั้งเวลายืนเดินนั่งหลับหรือว่านิ่งหรือว่าคุยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเนี่ยการปฏิบัติทำความสึกตัวมันทำได้นะตลอดทั้งวันกับอิริบ,บทต่างๆ ซึ่งมีมากมายนะนอกเหนือจากที่ได้พูดมาข้างตน้นส่วนการปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็ก็สำคัญนะอย่าทิ้งไม่ว่าเดินจงกรมสร้างจังหวะก็ควรทำให้มีความต่อเนื่องทำเป็นประจำโดยเพราะเรามาอยู่วัดเนี่ยนะ เราก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติในรูปแบบค่อนข้างมากไม่เหมือนเวลาเราอยู่บ้านนะต้องมีงานมีการมีสิ่งที่จะดึงเวลาและความสนใจออกไปจากการปฏิบัติแต่ที่นี่เนี่ยนอกจากการปฏิบัติกับงานกับการเราก็มีเวลาเหลือมากพอสำหรับการปฏิบัติในรูปแบบ ใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่ามันจะมีสิ่งรบก,กวนเยอะเช่นความง่วงความฟุ้งซ่านหรวนต้องความเครียดเพราะว่ายังวางใจไม่ถูกเดี๋ยวก็เผลอเ,เ,เดี๋ยวก็เพ่งเดี๋ยวก็ไหลไปตามความคิดเดี๋ยวก็ไปกดข่มมัน ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเนี่ยมันเป็นการกระทําที่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็มันก็ไม่ค่อยนะถูกใจกิเลสเด้วย,วยกิเลสก็ต้องการแสวงหาสิ่งพเพลิดเพลินทางตาทางหูทางจมกูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจ ต้องทารเสพรับอารมณ์ใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีมากมายโดยพ่า,างโทรศัพท์มือถือแต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็คือการที่เรามาทำอะไรซ้ำๆเดินจงกรมสร้างจังหวะมันเป็นเรื่องยากเสมอนะสำหรับการ เริ่มทำอะไรใหม่ๆแม้กระทั่งการตื่นนอนอยากจะตื่นให้มันเช้าขึ้นเคยตื่นหกโมงมาตื่นตีสี่หรือตีสามเนี่ยมันก็ยากเสมอสำหรับทุกคนเช่นเดียวกันการออกกำลังกาย,ยใหม่ๆมันก็ต้องเขี่ยวเข็นตัวเองให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายมาเดินก็ตามวิ่งก็ตามแต่ว่า ร่างกายจิตใจคงเรามันปรับตัวได้เร็วนะพอเราทํำบ่อยๆทํำบ่อยๆทําซ้ำๆเนี่ยแรงเสียดทานแรงต้าน,นก็จะน้อยลงแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายตอนหลังมันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ทําไม่ได้นะคือมันเริ่มกลายเป็นนิสัยใหม่เมื่อกาลก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเ,นะเราไม่ก็ไม่ก็อยากถูกฟันอาบน้ำหรอก พ่อแม่ก็ต้องเคี่ยวเข็นให้เราถูฟันอาบน้ําแต่พอเป็นการเป็นนิสัยแล้วเนี่ยวันไหนไม่ได้อาบน้ำเนี่ยจะรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างวันไหนไม่ได้ถูฟันก็รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับการปฏิบัติก็เหมือนกันนะพอเราทำในรูปแบบสม่ำเสมอเป็นประจำในเวลาไม่นานมันก็จะเริ่มนะกลายเป็นนิสัยใหม่ ที่เราอยากจะทําทุกวันอยากจะทําเรื่อยๆจนกระทั่งบางทีมีใครมามารบกวนนะเช่นมาหามาพูดมาคุยเราจะรู้สึกลาคาญขึ้นมาเลยหรือรู้สึกหงุดหงิดนะที่เขามารบกวนการปฏิบัติหรือมาขัดขวางการปฏิบัติอันนั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่าการที่เรามีสติรู้ทันความหมงุดหงิดความรอำคาญนี่ก็เป็น ก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเมื่อมีคนมาพูดมาคุยแล้วก็ทําหน้าที่คุยอย่างมีสติก็เป็นการปฏิบัติไม่ใช่ว่าต้องปฏิบัติด,ด้วยการเดินจงกรมสร้างจังหวะเท่านั้นนี้พอเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ยความง่วงก็จะหายไปไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ความฟุ้งซ่านก็ค่อยๆ่ลดน้อยลงจิตก็ค่อยๆเริ่มเข้าที่เข้าทางแต่มันก็จจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ กับจิตใจของเราเช่นบางคนจะพบว่าเนี่ยพอใจมาเริ่มสงบแล้วเนี่ยมันจะหวนคิดไปถึงเรื่องเก่าๆในอดีตไม่ใช่เรื่องที่ทะเลาะเบาแวงไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องไม่ดีนะแต่มันมายถึงเป็นความทรงจำในอดีตบางทีมันนึกย้อนถอยหลังไปถึงสมัยที่ยังเป็นเด็กอายุสองสามขวบ เหตุการ์บางอย่างที่เราไม่คิดว่าจําได้เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาหลายคนจะมีประสบการณ์แบบนี้นะเคยครว่าจิตเนี่ยมันสํารอกความทรงจําเก่าๆที่เราไม่คิดว่ามันจะยังจําได้อยู่ในอยู่ในหัวหรืออยู่ในใจมันแสดงเห็นว่าจิตของราอนนี่มันจําสารพัดเลยนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันก็จดจําเอาไว้ทาง มันมีสามนึงนะคือคำว่าอะไรยวิญญาณอะไรแปลว่าที่ที่เก็บเช่นวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นที่เก็บความรู้อะไรยวิญญาณก็เป็นที่เก็บประสบสมประสบการณ์ต่างๆตั้งแต่เราคลอดมาเลยก็ได้หรือตั้งแต่อยู่ในท้องนั้นพอจิตเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่มีอารมณ์ใหม่ๆมมาเสพธรรมชาติาาของจิตเนี่ยมันก็ต้องการเสพอารมณ์นะ เช่นความคิดเนี่ยหรือข้อมูลข่าวสารรูปรดกลิ่นเสียงเวลาเราปฏิบัติแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องใหม่ๆมาให้จิตมันได้เสพเพราะว่าเก็บตัวอยู่ในกุฏิหรือว่าอยู่ในวัดมันก็จะหาทางออกด้วยการสํารอกเอาเรื่องราวเก่าๆออกมาเพราะให้เราเห็นให้เรารับรู้ว่า เราอย่างจําเหตุการณ์นี้ได้หรือเนี่ยนะสองสามขวบนี่เหตุการณ์ก็ธรรมดาธรรมดาแต่มันก็โผล่ขึ้นมาอันนี้คล้ายคล้ายกับวัวน,นะวัวเนี่ยพอมันไม่มีหญ้าใหม่มากินเนี่ยมันก็เอาของเก่าเนี่ยในกระเพาะสารอกออกมามาเคี้ยวเรียวเคี้ยวเอื้องเคี้ยวเอื้องคือการเอาของเก่าหญ้ากเก่านี่มา มันก็มีวิธีการสํำรอกในย่ากเก่าจิตจางเราเหมือนกันนะพอมันไม่ได้เสพอารมณ์ใหม่ๆไม่ได้ไปพูดไปคุยกับใครไม่ได้เจอเรื่องอะไรใหม่ๆเจอแต่สิ่งซ้ำๆบรรยากาศสถานที่ซ้ำๆมันก็รู้สึกว่าต้องหาอะไรมาเสพแทนแล้วก็เอาของเก่านี่แหละความทรงจำประสบการณ์เก่าๆ เหมือนก็ถ่ายย้อนกลับอันนี้มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะกับคนที่ใกล้ตายเนี่ยในคนที่อยู่ในระยะสุดท้ายเนี่ยพอใกล้ตายเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่ากรรมอารมณ์จิตมันจะย้อนระลึกนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆเหมือนกับใช้หนังเก่าย้อนกลอกกลับมาคนที่ หัวใจหยุดเต้นแล้วก็ถูกช่วยฟื้นขึ้นมาหรือคนที่พยายามฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายเนี่ยเราจะเล่าว่ามันมีประสบการณ์เนี่ยซึ่งฝรั่งเรียกว่า live review live review คือการทบทวนชีวิตและจิตมันก็คายหรือว่าย้อนถอยหลังกลับไปสู่เหตุการณ์เก่าๆพลังพลูมาตลอดทั้งชีวิตเลยแต่ว่าไอตอนที่เราปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันคยคล้ายกันอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดกับจิตใจของเราซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่เสียหายอะไรอาจจะเป็นความเพลิดเพลินได้ซ้ำเหมือนก็ได้ดูหนังเก่าๆแต่บางทีมันมีประสบการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้เราสึกแย่เช่นความคิดที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่ดีเช่นที่มันสะท้อนเห็นความเห็นแก่ตัวบางทีมันก็สะท้อนเห็นหนึ่งความอิจฉานความผมเหงคะเนงร้ายไอ้ที่เรียกว่ามิจฉาสังกปะเนี่ยความนึกคิดไปในทางการความนึกคิดไปในทางพยาบาทนะความคิดทางเาบียดเบียนเนี่ยว่ามันออกมา โดยเพพาะเวลาที่ใจเริ่มสงบหรือมันไม่ค่อยมีความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะมีความคิดแวบ,บออกมาแวบบออกมาเป็นความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่บางทีเราเรียกว่าตกใจนะว่าทําไมเรามีความคิดแบบนี้หลายคนก็สุดแย่ว,ว่าทําไมเรามันมีความน่าเกลียดแบบนี้ไม่เคยนึกเลยนะว่าทําไมเรามีความคิดช่วร้ายแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นนะกับทุกคนเนี่ยที่มาปฏิบัติแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าไอ้ความคิดแบบนี้มัจจะไม่หรือประสบการณ์นี้อาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเราหรือเกิดขึ้นแต่เราไม่สังเกตเพราะว่าเรานะไม่ค่อยหันมาดูจิตดูใจในชีวิตประจําวันเนี่ยมันก็อาจจะมีความคิดในทางเห็นแก่ตัวความคิดที่มีความโกรธแค้น นะความคิดที่อยากจะเอาเปรียบแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไหลไปตามความคิดนั้นไม่ทันได้เห็นมันนะอาจจะไหลไปชั่วคู่ชั่วขณนะแต่ไม่ทันสังเกตนะแต่ว่าพอเราเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ยมามาดูจิตดูใจนะไม่ใช่แค่เห็นกายนะแต่เห็นความรู้สึกนคิดที่เป็นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นด้านมืดนะ ด้านลบนะของตัวเองซึ่งทำให้รู้สึกแย่ว่าเรามีความคิดแบบนี้ได้หรือเรามีความชั่วแร้แบบนี้ได้หรือที่จริงถา้าว่าวางใจเป็นนะมันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนเะนี่ยเห็นอย่าค่อยไปเป็นก็ดีรู้ซื่อๆรู้เฉยๆก็ดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเห็น ปรากฏการแบบนี้เนี่ยด้วยใจที่เป็นกลางแล้วเราก็รู้โอ้เรามีมันมีความคิดแบบนี้ในใ,นใจของเราด้วยคนที่วางใจไม่เป็น,นจะรู้สึกตกตะลึงหรือว่าสุกแย่กับตัวเองมาถ,งถึงขั้นเกลียดตัวเองนะว่าทำไมเรามีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ที่จริงมันไม่ใช่เรานะไอความคิดนั้นไม่ใช่เรานะถ้ารู้จักเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันก็จะรู้ว่า ในสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเนะี่ยมันไม่ใช่เรานะมันแค่เป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจและจิตของเรานะมันก็สามารถจะคิดได้สารพัดคิดได้ร้อยแปดคิดในทางที่ดีก็ได้คิดในทางชั่วก็ได้ลองสังเกตในเวลาเราฝันเนี่ยมันฝันสารพัดเลยในยามน,นั้นเนี่ยสติเราอ่อนนะจิตมันก็คิดได้มากมายทั้งในทางที่ดีในทางที่ร้าย เราไม่อยากฝันร้ายมันก็ดันฝันนะบางทีมันก็ฝันในเรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัวอันนี้ถ้าเราเป็นผู้ดูนะไม่เข้าไปเป็นผู้เป็นเนี่ยมันก็ไม่ทุกร้อนอะไรมันก็ทำให้เข้าใจจิตใจนะของเราได้ดีขึ้นว่าเนี่ยมันมันสามารถที่จะคิดได้ร้อยแปดหลวงพ่อท่านก็สอนนะว่าคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง จะไปเอานิยายะไรกับมันจะไปเอาจริงเอาจังกับมันก็เป็นเพียงแค่ผู้ดูเฉยเเมื่อกเราดูละครเมื่อก็เราดูรราดตัวละครที่มันโลดแล่นบนเวทีคือจิตใจของเราแต่ถ้าว่าวางใจไม่เป็น,นจะเครียดจะเสียใจนะเราจะรู้สึกเกลียดตัวเองเลยในบางทีเลยรู้สึกเกลียดว่าทำไมเราคิดชั่วแบบนี้ทำไมเรา ร้ายการแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คิดไปในทางการไม่ได้คิดไปในทางลบทางร้างเดียวบางทีมันคิดไปถึงขั้นนะตำหนิครูบาอาจารย์นะหรือว่าถึงขั้นนะจ่วงจากครูบาอาจารยนะ์หลายคนนี่ตกใจว่าไม่เราคิดแบบนี้ได้ยังไงอันนี้ให้รู้ว่ามันธรรมดานะ มันไม่ใช่เราที่คิดนั่นไม่ใช่เราที่คิดนั่นมันเป็นใจนะซึ่งมันสามารถจะคิดได้ร้อยแปดเราก็แค่ดูรู้ซื่อ,อแล้วก็ยอมรับว่าเออมันมีความคิดแบบนี้อยู่ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งจีรังยั่งยืนนะพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆในความคิดแบบนี้มันค่อยผุดค่อยๆโผล่มานน้อยลงแต่ถ้าเราวางใจไม่ถูกนะเราจะพยายามกดข่มมัน ยามกดข่มมันซึ่งยิ่งทําให้มันมีกําลังแล้วมันจะคอยโผล่มารบกวนอยู่เรื่อยๆยิ่งกดข่มยิ่งห้ามมันมันยิ่งผุดยิ่งโผล่นะลองสังเกตดูและยิ่งทําอย่างนั้นก็รู้สึกแยกกับตัวเองด้วยมีคนจำนวนไม่น้อยนะที่ที่จริงก็ไม่ได้ปฏิบัตินะแต่จะเป็นคนสนใจธรรมะชอบใวพระสวดมนต์นะสนใจ นะฟังธรรมมันจะมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นนะเฉินความคิดในทางคิดร้ายต่อพ่อแมนะ่บางทีมีเสียงด่าพ่อแม่อยู่ในหัวนะเสียงด่าแบบหยาบคายเลยนะบางทีก็มีเสียงจ้วงจาบพ,พ,พ,พระรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์หรือว่า ครูบาอาจารย์หรือพระที่เป็นที่เคารพนับถือมันมีเสียงด่าดังขึ้นมาในหัวแล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะทุกข์มากเลยนะว่าทำไมเี่เรามีความคิดที่ชั่วร้ายแบบนี้แล้วปฏิกริยาที่เกิดขึ้นก็คือพยายามไปกดขม่มพยายามไปห้ามนะความคิดแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นพอมันคิดขึ้นมาก็ไปกดข่มมันเอาไว้แต่ยิ่งกดข่มมันมันก็ยิ่งนะ ยิ่งรบกวนแล้วก็รังควานมากขึ้นแล้วก็คิดไปนในทางที่รุนแรงมากขึ้นบางคนรู้สึกแย่จนกระทั่งนะนอกจากเกลียดชังตัวเองแล้วบางทีคิดอยากจะฆ่าตัวตายเลยวัฉันนี่มันคิดแบบนี้ได้ยังไงทำไมถึงจะห้ามความคิดแบบนี้ได้ห้ามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หยุดจนกระทั่งอยากจะ,ะทำร้ายตัวเองเพราะรู้สึกว่าเรานี่เป็นคนสกปรกเหลือเกิน เรื่องแบบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกใครนะเพราะว่าอายนะก็เอาแต่เก็บเอาไว้แล้วก็ทุกระทมแต่ว่าอาตมาเนี่ยก็เจอคนที่มาปรึกษาเรื่องนี้อยู่บ,บ่อยๆไม่ได้ปรึกษาด้วยตัวเองนะเขาเขียนมาถามทางอีเมลบ้างทางโซเชียลมีเดียบ้าง คือไม่อยากเปิดเผยตัวตนรู้สึกอายแล้วก็พบว่าเนี่ยคนที่คิดแบบนี้เนี่ยมีเยอะทีเดียวคนที่คิดแบบนี้เนี่ยหลายส่วนใหญ่จะคิดว่ามีแต่ชั้นคนเดียวที่คิดแบบนี้ที่จริงไม่ใช่นะมีเยอะทีเดียวนะอาจจะถึงหนึ่งในสิบนะหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะของคนที่สนใจธรรมะและที่น่าสนใจนะคือมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยเคร่งครัด กับความถูกต้องนะเป็นพวกที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะกับเรื่องของธรรมะเรื่องของระเบียบเรื่องของความดีงามหรือมารยาทคนที่เอะอะมักเทิงนะหรือว่าคนที่เป็นพวกที่เกเรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีความคิดแบบนี้รบกวนเฉพาะพวกที่ถ้าเรียกง่ายๆคือพวกติดดีนะมันจะมีความคิดแบบนี้รบกวนมากเลย ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะเพราะว่าคนที่ติดดีเนี่ยยิ่งมีความคิดแบบนี้เนี่ยยิ่งทนไม่ได้นะถ้ามันเกิดขึ้นในหัวก็ยิ่งกดขมมันนะเวลาเห็นคนอื่นทำอะไรไม่ดีก็อาจจะชอบตำหนิต่อว่านะแต่พอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับจิตใจของตัวเองเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันคือนัคือว่าต่อว่าด่าทอตัวเอง กดขมความคิดนี้แคธรรมชาติของจิตนะความธรรมชาติงความคิดและอารมณ์เนี่ยยิ่งไปกดข่มมันเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งต่อ,อยู่ให้มันยิ่งทําให้มันมีพลังมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าอาการจะรุนแรงมากขึ้นนะบางทีแค่เห็นหน้าพ่อแม่มันก็มีเสียงด่าแรงๆด่าดังๆเห็นครูบาอาจารย์ก็เสียงด่าดังหรือว่าเวลากราบพระ เวลาสวดมนต์ก็จะมีเสียงแทรกขึ้นมาในหัวอาการนี้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าว่าไปกดข่มมันจี่งาจารยมาแนะนําคือว่าอย่าไปสนใจมันมันจะมันจะมีเสียงดังอย่างอย่าไปสนใจมันอย่าไปคิดว่ามันคือเราอย่าไปคิดว่าเสียงนั่นคือเสียงของเรามันไม่ใช่เรานะจะเรียกว่ามันเป็นเป็นเป็นกิเลสก,ก็ได้นะ หรือเป็นมารนะมานี่มันมีหลายชนิดนะนอกจากเทวปุตตมาแล้วก็กิเลสสมานมานเนี่ยมันคอยขัดขวางคนแม่ทำความดีใครทำความดีมันก็พยายามขัดขวางและวิธีที่มันขัดขวางก็คือการมีการคิดไปนในทางจ้วงจากนะหรือว่ามีเสียงที่รุนแรงหยาบช้าขึ้นมา เพื่อกัดขวางนะคนคนนั้นไม่ให้ฝ่ายไปในทางธรรมอย่างที่เคยเล่านะว่าเวลามาเนี่ยมารบก,กวนไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหม่เป็นพระโมคคารณะภิกษุณีภิกษุหรือว่าผู้ฝ่ายธรรมเนี่ยมันมารบก,กวนหลายอย่างนะบางทีก็ปลอมเป็นช้างเป็นงูใหญ่ให้คนกลัว หรือเกิดแผ่นดินไว้ควรจะได้เลิกปฏิบัติหรือบางทีก็มาล่อหลอกชักชวนให้เลิกทําความเพียรสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าแล้วก็พระอาหารหันต์ทั้งหลายท่านท่านทำนะแล้วก็แนะนําให้ทําก็คือว่าเพียงแค่ทักมันนะว่าเนี่ยมารับจากเจ้าแล้วนะเจ้าอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักเจ้า แค่นี้แหละมารก็ถอยนี้เลยคือไม่ต้องทําอะไรไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับมารก็แค่ทักว่าเนี่ยคือมารนะเรารู้จักเจ้าแล้วกับความคิดที่จ้วงจ่าแบบนี้ก็เหมือนกันนะเรามองว่ามันเป็นอุบายของมารก็ได้ที่จะมาทําให้เราเนี่ยท้อแท้ในการปฏิบัติในการ ทำความเพียรไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะก็แค่ไม่ไปสนใจมันก็รู้ว่านี่เป็นอุบายของมันจะมารบกวนฉันก็ว่าก็ช่างนะฉันไม่สนใจนะอ,อย่างน้อยเนี่ยก็คิดว่าเนี่ยเสียงที่รบกวนเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เราที่คิดแบบนั้นนะมันเป็นใจมันเป็นกิเลสท,ที่คิดแบบนั้น ถ้าไปคิดว่ามันเป็นความคิดของเราเนี่ยโอ้จะรู้สึกแย่เลยเกลียตัวเองมากเลยแต่ถ้าว่าเราเพียงแต่ไม่สนใจมันนะมันจะมันจะยั่วจะจะยั่วเราเราอย่างไงเราก็ไม่สนใจปล่อยให้มันดังไปเมื่อคนที่มาด่าเราหน้าบ้านแต่เราไม่สนใจเนี่ยเราไม่ไปต่อรอดต่อเถียงด้วย เราไม่ไปสู้ลบตบมือด้วยเดี๋ยวไม่นานเนี่ยเสียงก็ค่อยเบาลงแล้วก็หายไปอาตมาก็แนะนำอย่างนี้นะกับทุกคนที่เข้ามาปรึกษานะหลายคนก็บอกว่าพอทำแล้วมันดีขึ้นใหม่หมมันยากนะเพราะว่าอดไม่ได้ที่จะไปกดข่มมันอดไม่ได้ที่จะไปห้ามจิตไม่ให้คิดนะแต่ว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุสิ่งที่หลวงพ่อแนะนำ พวกเราอยู่เสมอเนี่ยรู้ซื่อเนี่ยโอ้มันมาใช้กับเรื่องนี้ได้ดีเลยคือรู้นะรู้ซื่อๆนะแต่ว่าไม่ไหลาตามแล้วก็ไม่ไม่ไปกดข่มมันจะเรียกว่าไม่สนใจมันเลยก็ได้นะพอทำนี้บ่อยบ่อบ่อยบ่อย,อยนะซึ่งต้องอาศัยสตินะมันจะค่อยเสียงมจะค่อยเบาลงเบาลงแล้วค่อยหายไปนั่นะคำว่ารู้ซื่อเนี่ยรู้เฉยเยเนี่ยหรือการมีสติรู้ทัน อันนี้มันมีประโยชน์มากทีเดียวมันเป็นอุบายในการที่จะรับมือกับตัวกิเลสนะหรือว่ามารต่างๆที่มารบกวนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะมันก็เป็นประสบการณ์นะที่เกิดกับจิตใจของพวกเราเวลาปฏิบัติเวลามาสนใจธรรมะเราก็ต้องเกี่ยวข้องกับมันให้เป็นโดยเพาะคนที่ติดดีเนี่ยนะ มันจะมีอาการแบบนี้มาคอยรบกวนซึ่งที่จริงมันก็เป็นเป็นผลมาจากการที่ชอบไปกดข่มในะความคิดที่ไม่ดนะีเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่รู้จักวิธีการรู้สื่อๆรู้เฉยๆแต่วิธีนี้หละนี้มันจะช่วยให้นะ ไอ้ความคิดในทางลบทางร้ายความคิดที่น่าเกลียดความคิดที่ลามกหรือความคิดที่ชั่วร้ายเนี่ยมันรบกวนจิตใจไม่ได้เดีย๋ยวไปเชื่อมันเป็นเรานะมันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจมันแค่สายใจเราเป็นที่เกิดแต่มันไม่ใช่เราเพราะอย่าไปเสียอกเสียใจหรือโกรธแค้นเกลียดชังตัวเองมันเป็นแบบฝึกหัดนะที่ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักจิตใจของเราดีขึ้น Okay. Oh. come